ตั้งแต่ Marvel เปิดตัว Spider-Man ภาคใหม่อย่างเป็นทางการ ภาพเบื้องหลังการถ่ายทำก็หลุดออกมาเต็มโซเชียลมีเดียครับ ในขณะเดียวกันมันก็เกิดสมมติฐานและก็ทฤษฎีเนื้อเรื่องออกมาหลาย ๆ แบบ ฉะนั้นเพื่อเป็นการ save คุณผู้ชม ผมแจ้งเตือนไว้ตั้งแต่ตรงนี้นะครับว่าเนื้อหาต่อจากนี้จะเป็นสมมติฐานเนื้อเรื่องของ Spider-Man Brand New Day ฉะนั้นถ้ามันเกิดตรงกับของจริงขึ้นมาจะกลายเป็นการสปอยเนื้อเรื่องโดยไม่ได้ตั้งใจ คุณผู้ชมที่ไม่อยากเสี่ยงเรื่องนี้ผมก็ขออนุญาตแนะนำให้กดข้ามวิดีโอนี้ไปก่อนนะครับ ครบเครื่องเรื่อง ไอ ที ก็ต้อง Advice นะครับ โดยทางร้านมีบริการจำหน่ายสินค้า ไอ ที ทุกประเภท ไม่ว่าจะเป็น พี ซี แล็ปท็อป Gaming Gear รวมทั้งสมาร์ทโฟน Smart Device หลากหลายแบรนด์ในราคาสุดคุ้ม คุณผู้ชมสามารถสั่งซื้อได้ทางหน้าร้าน หรือว่าจะสั่งซื้อแบบออนไลน์ผ่านทาง advice dot co dot th ก็ได้เช่นกัน ใช้โค้ด The Moof มีส่วนลดพิเศษให้ด้วยนะครับ ยังไงก็ฝากไว้ด้วยครับ Advice ศูนย์รวม ไอ ที สมาร์ทโฟน จำหน่ายและซ่อมครบจบในที่เดียว ผมเริ่มกันที่ประเด็นเกี่ยวกับสมมติฐานที่ว่า Spider-Man The Punisher และก็ Hulk จะต้องสู้กันเองข้อมูลจากสื่อหลายสำนักในฮอลลีวูดและภาพจากกองถ่ายชี้ไปในทิศทางเดียวกันนะครับว่าเนื้อเรื่องหลักในช่วงแรกจะเป็นการต่อสู้แบบสามฝ่ายปะทะกันระหว่าง Spider-Man The Punisher และก็ Hulk ก่อนที่พวกเขาจะค้นพบว่ามีวายร้ายตัวจริงอยู่เบื้องหลังสำหรับผมเกี่ยวกับการสู้กันเองผมขอเผื่อใจเชื่อแค่ครึ่งเดียวเอาไว้ก่อนแต่สิ่งที่เชื่อแล้วแน่ๆก็คือตัวละคร The Punisher และ Hulk จะมาปรากฏตัวในเรื่องทว่าจะมาด้วยบริบทไหนคงต้องรอดูกันอีกทีครับ ต่อมาคือบทบรรยายเรื่องราวเพิ่มเติมที่ทาง Official ปล่อยออกมาเกี่ยวกับ Spider-Man ภาคนี้จะบอกว่าหลังจากที่โลกทั้งใบได้ลบเลือนชื่อของเขาไปจากความทรงจำ ปีเตอร์ ปาร์เกอร์ก็ได้เริ่มต้นบทใหม่ของชีวิต เขาต้องรักษาสมดุลระหว่างการเป็นนักศึกษาในมหาวิทยาลัย การทำงานพาร์ทไทม์แล้วก็การแบกรับความรับผิดชอบอันยิ่งใหญ่ในฐานะ Spider-Man เพื่อนบ้านผู้เป็นมิตรแห่งมหานครนิวยอร์ก แต่แล้วเมื่อพลังลึกลับบางอย่างเริ่มกัดกินและทำลายเมืองแห่งนี้จากภายในสู่ภายนอกปีเตอร์พบว่าตัวเองต้องเข้าไปพัวพันอยู่ท่ามกลางสมรภูมิระหว่างศัตรูที่ทรงพลัง มรดกจากอดีตที่หวนคืน และพันธมิตรที่เขาไม่คาดคิดมาก่อน ในขณะที่เงาจากอดีตเริ่มคืบคลานเข้ามาสู่ชีวิตในปัจจุบันของเขา ปีเตอร์จึงต้องนิยามความหมายที่แท้จริงของการเป็นฮีโร่ใหม่อีกครั้งด้วยตัวของเขาเอง คุณผู้ชมจะสังเกตว่ามันจะมีบางคำที่สะกิดเรานะครับ เช่นคำว่าพลังลึกลับที่กัดกินอยู่ภายใน เสมือนเป็นการบ่งบอกว่าศัตรูคนนี้หลบซ่อนและค่อยๆบ่อนทำลายเมืองของตัวเอกมาสักพักใหญ่ๆ คำว่าสมรภูมิระหว่างศัตรูที่ทรงพลังก็เป็นการบ่งบอกถึงศึกการต่อสู้อย่างน้อยสองฝ่ายครับ ซึ่งน่าจะหมายถึง The Punisher ที่มีจุดยืนชัดเจนว่าเขาจะจัดการพวกวายร้ายด้วยวิธีที่เด็ดขาดเสมอ ฉะนั้นคู่ต่อสู้ของ The Punisher อาจจะหมายถึง Scorpion ที่อาจจะพ้นโทษกลับมา จนทำให้ The Punisher ต้องรีบตัดไฟตั้งแต่ต้นลม ต่อมาจะเกี่ยวข้องกับสัญลักษณ์ Inner Demon ที่มีการตั้งข้อสังเกตกันว่ามันอาจจะสื่อไปถึงการมาของ มิสเตอร์ Negative หรือเปล่าทว่าข้อมูลใหม่กลับเป็นการแย้งสมมติฐานนี้นะครับ และมีความเชื่อใหม่กันว่าสัญลักษณ์นี้อาจจะเป็นสัญลักษณ์แบบใหม่ของ The Punisher มากกว่า ซึ่งถ้าสมมติฐานนี้จริงก็มีความเป็นไปได้ว่าฉากไล่ล่าในเมืองซีนนี้อาจจะเป็นฉากที่ปีเตอร์เข้าไปขวางไม่ให้ The Punisher กำจัด Scorpion ในระหว่างที่มีการนำตัวเขาจากที่หนึ่งไปยังอีกที่หนึ่ง นอกจากนั้นซีนโจมตีในช่วงขนย้ายนักโทษก็เคยปรากฏมาแล้วในเวอร์ชันเกมอีกด้วย คำต่อมาคือคำว่ามรดกจากอดีตที่หวนคืน และพันธมิตรที่เขาไม่คาดคิดมาก่อน มรดกในอดีตที่หวนคืนนั้นค่อนข้างกว้างครับ ผมว่าประเด็นนี้ต้องลองกลับไปคิดดูว่ามรดกในอดีตที่มีผลกระทบต่อปีเตอร์ปาร์เกอร์มากๆคืออะไร อาจจะเป็นบางสิ่งที่เกี่ยวข้องกับป้าเมย์หรือโทนี่สตาร์คหรือไม่ ไม่อาจจะเป็นสิ่งของสำคัญบางอย่าง รวมไปถึงวายร้ายในอดีตที่จะหวนกลับมา ในแง่ของพันธมิตรที่คาดไม่ถึงเบื้องต้นก็น่าจะเป็นการตอกย้ำสมมติฐานเรื่องการร่วมมือกันของฮักและก็เดอะพันนิเชอร์นั่นเองครับ เกี่ยวกับการกลับมาของฮักในครั้งนี้ก็เต็มไปด้วยข้อคำถาม เพราะถ้าเราย้อนกลับไปดูเรื่องราวของตัวละครนี้ในตอนล่าสุดที่ปรากฏตัวใน เอ็ม ซี ยู ก็คือการเข้าไปมีบทบาทในซีรีส์ชีฮัก เราจะพบว่าบรูซแบนเนอร์สามารถสลับร่างกลับไปเป็นมนุษย์ได้แล้ว ในความหมายก็คือภายนอกยังเป็นฮัก แต่ว่าสติปัญญาและตัวตนภายในก็คือบรูซแบนเนอร์อย่างเต็มตัว จุดเปลี่ยนต่อมาเกิดขึ้นเมื่อเกิดอุบัติเหตุ จนทำให้เลือดของเขาปนเปื้อนเข้าสู่ร่างกายของเจนนิเฟอร์ แล้วมันก็ทำให้เธอกลายเป็นชีฮัก นั่นทำให้บรูซต้องกลายมาเป็นพี่เลี้ยงให้กับญาติของเขา กระทั่งเรื่องราวดำเนินมาถึงจุดที่เขาต้องเดินทางกลับไปยังดาวซักคาเพื่อจัดการกับธุระที่ยังสะสางไม่เสร็จ โดยในตอนสุดท้ายของซีรีส์ฮักได้กลับมายังโลกอีกครั้ง ทว่าคราวนี้เขาไม่ได้มาคนเดียว แต่มาพร้อมกับลูกชายชื่อสกา ซึ่งเป็นลูกของฮักที่เกิดมาในตอนที่เขาเป็นแชมเปี้ยนบนดาวซักคาในภาพยนตร์ทอร์แร็กนาร็อกนั่นเอง สถานะล่าสุดของบรูซแบนเนอร์ใน เอ็ม ซี ยู ก็เลยอยู่ในร่าง Smart Hulk มีลูกชายหนึ่งคน พร้อมกับข่าวลือในตอนที่เปิดตัวสกาออกมาใหม่ๆ ก็คือ นี่จะเป็นการปูทางไปสู่ World War Hulk หรือยัง Avenger ในอนาคต กระทั่งแผนการหลายๆอย่างของ เอ็ม ซี ยู ก็เกิดการเปลี่ยนแปลง ประเด็นที่ชวนให้คิดต่อเกี่ยวกับ Smart Hulk ก็คือ กลไกที่ทำให้เขากลับไปคลุ้มคลั่งอีกรอบ ในกรณีที่ทฤษฎี Mister Negative ถูกปัดตกไป ตัวละครที่น่าจะส่งผลทำให้ Smart Hulk กลายเป็น Savage Hulk ก็คือ Scorpion ครับ เป็นไปได้ว่า Scorpion อาจจะใช้พิษของเขาโจมตีแบนเนอร์ทำให้พิษส่งผลกระทบต่อจิตใจและร่างกาย จนทำให้จิตสำนึกของฮักเข้าครอบงำอย่างสมบูรณ์ ข้อสังเกตเพิ่มเติมเกี่ยวกับฮักก็คือ มีทฤษฎีเสริมว่าจิตใจของฮักอาจจะมีภูมิคุ้มกันต่อเวทมนต์ลบความทรงจำของดรสเตรนจ์ซึ่งหมายความว่าฮักอาจจะเป็นคนเดียวที่ยังจำได้ว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์ก็คือสไปเดอร์แมนในขณะที่จิตใจของแบนเนอร์ลืมเรื่องนี้ไปแล้ว นอกจากนั้นเกี่ยวกับการปรากฏตัวของ The Punisher จะมีการปูเรื่องราวมาก่อนในซีรีส์พิเศษของเขาด้วยนะครับ เข้าใจว่าถ่ายทำเสร็จแล้วนะ และคาดว่าจะฉายก่อน Spider-Man Brand New Day เพื่ออธิบายเกี่ยวกับจุดที่เชื่อมโยงเขาไปยัง Spider-Man ซีรีส์พิเศษเรื่องนี้จะอิงจาก comic Welcome Back Frank โดยไทม์ไลน์ในการเข้าฉายจะเรียงลำดับจาก Daredevil Born Again ซีซั่นสอง ตามด้วย The Punisher Special Presentation แล้วก็ Spider-Man Brand New Day ครับ ผมมีค้นสมมติฐานมาให้อีกเพิ่มเติมก็คือมันมีสมมติฐานที่มองว่าปีเตอร์ปาร์เกอร์และบรูซแบนเนอร์จะได้ทำงานร่วมกัน ด้วยเหตุผลที่บรูซอาจจะได้รับเชิญให้มาบรรยายที่มหาวิทยาลัยของปีเตอร์ และเป็นไปได้ที่เขาจะรู้ว่าปีเตอร์ก็คือสไปเดอร์แมนความสัมพันธ์ของทั้งสองจะแน่นแฟ้นขึ้นโดยแบนเนอร์สัญญาว่าจะเก็บความลับของปีเตอร์เอาไว้ เอาละครับ ข้อมูลอัปเดตทั้งหมดก็จะประมาณนี้ ก็คิดว่าเนื้อหาจะทำให้คุณผู้ชมตื่นเต้นกับ Spider-Man ภาคใหม่ได้มากยิ่งขึ้นนะสำหรับวิดีโอนี้ผมเอจาก Channel The Moof ลาไปก่อน ขอบพระคุณสำหรับการติดตามเสมอมา สวัสดีครับ